อ่ะ อันนี้เป็น Razor ตัวใหม่ Razor ตัวใหม่ก็ปรับเปลี่ยน balance มาประมาณนึงนะ เราเข้าที่ลองจับๆแล้วก็สะบัดดูก็จะมาลองขึ้นไป test ดู Razor ตัวนี้ออกมาเป็นสีเขียวเทา ก็อาจจะโดนใจใครมากขึ้น เพราะตัวก่อนเป็นสีม่วงเนาะ อ่ะอันนี้จะขึ้นเป็นหกหกนะจำนวนปอนด์ที่ขึ้นก็สามสิบปอนด์สามสิบปอนด์ เอ็น บี จี หกหก ของ VS เฮ้ยหนักหัวขึ้นว่ะ เฮ้ย แค่สะบัดแค่นี้คือร้องกรี๊ดแล้วอะเฮ้ย แม่งสเปคของแบบ เอาให้นักกีฬาใช้ได้อะเจ๋ง Razor รอชมสรุปย่อตอนตีเมื่อกี้นี้นะ ความรู้สึกตอนตีตัว Razor สีใหม่ อ่า ก็
เหมือนไหม
ปรับ
เหมือนอันเก่าไหมก่อน
คล้ายเดิมไอตอนแบบเอ่อเอาลูกลงเร็วๆอ่ะ
เออ ลูกยังจิกเหมือนเดิม
ลูกจิกเหมือนเดิมได้
ความสามารถยังอยู่เหมือนเดิม
ความสามารถของมันอยู่เหมือนเดิมได้หมดแต่เหมือนปรับ
ปรับ balance ปรับก้านมาดีขึ้น
ปรับมาให้มัน เออดีขึ้นโอเคขึ้น แล้วก็ ส่วนหน้าไม้อะไรเนี่ยก็คือเป็นทรงเดิมเลยเปลี่ยนแค่ balance อารมณ์ว่าเปลี่ยนแค่ balance อย่างเดียว
กับก้านนิดหน่อย
ก้านนิดหน่อยก้านเหมือนก้านอ่อน อ่อนลงมานิดนึงเพิ่มน้ำหนักหัวขึ้นมาหน่อยนึง อารมณ์ประมาณนั้นนะเท่าที่ผมจับ feel รู้สึกได้ แล้วก็น้ำหนักเป็นอ๋อ balance มันเป็นสองเก้าห้าบวกลบสาม สี่ ยู ขึ้นเอ็นสูงสุดได้ยี่สิบแปดปอนด์ ก็เหมือนเดิมปกติแต่หมายถึงว่าแค่ balance รู้สึกว่า มันดีขึ้น
มันกระจาย balance ดีขึ้น
เออทำทำปรับมาได้ดีขึ้นยุงนี่ก็
หัวเหม็นไหม
กุศะอะไรอ่ะอันนี้ขึ้นเอ็นมาสามสิบ grip เนี่ยจับแล้วเนี่ยเป็นเป็นจี
จีห้า
หก
จีหก
นะ
จีหกเลยเหรอนั่นน่ะ
เออ จับอะรู้สึกยังไงก็ จี หก เพราะเนี่ย จี ห้า
บางขนาดนั้นเนี่ย
อ่ะเองจับดู
ถ้าเนี้ย จี ห้านั่นน่ะ จี หก
อ่า
จีหกก็เท่าของไอ้นี่นี่ทีเล็กผม
และ เนี่ยลองจับดูเลย
เออดูดิทีเล็กนะ
แล้วมัน grip เดียวกันพี่ไม่ได้แกะ grip อ่ะแล้วให้บาวจับนั้นดู
เอออันนี้มันอ้วนว่ะ
จับแล้วดูก็รู้แล้ว
เออ
อันนี้เท่าเท่าตัว FELET ผม
น่ามันคือ จี หกเออแต่เนี่ยถ้าใส่
เออ
grip ผ้าพอดีแจ่มเลย
พอดีมือ พอดีมือ
อ่า grip ได้เป็น จี หก แล้วก็ สีลวดลวดลายสีสันก็โอเคดีขึ้นนะเอออันนี้ก็เป็นแบบสายสไตล์เรียบหรู
ใช่สีด้านด้วย
เออสไตล์เรียบหรู
สีด้าน
สีด้าน
ไม่เงาไม่เงา
อืมส่วนคำว่าเลเซอร์อะไรมันก็แทบจะมองไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเป็นลวดลายแบบคล้ายๆกับงานงานศิลปะเส้นเส้นน่ะเออ อารมณ์แบบคล้ายๆก็ตัวเนี้ย feeling ก็คืออันเนี้ย
ช่างแม่งเถอะมองไกลๆก็รู้แล้วว่าเป็นไม้รุ่นอะไร
เออ แต่นี้มองไกลมากๆก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยรู้
รู้เหรอ
เออ เขียวอย่างเงี้ยมีไม่กี่รุ่นหรอก
เออมองไกลๆพอรู้ไหมล่ะ <laughs> โอเคอันนี้เลเซอร์จบเท่านี้